ปู
นมัสการครับปู่
อันได้ยินปู่วัดป่าอุดรเพิ่นเว้าสู่ฟังครับ ว่าปู่เฒ่าเนาะปู่เฒ่าเพิ่นฝันแม่นแม่นว่าซั่นเพิ่นให้เลขถูกเกือบซุงวดว่าซั่นงวดว่างหันก็ถูกบาดนี้ก็เลยมาสอบถามแนวทางเบิ่งซั่นดอกปู่แนวทางตัวเลขของปู่นี่ เป็นเลขความฝันเลขนิมิตหรือว่าเลขคำนวณครับปู่
เลขฝันเห็นปูรี่ธาตุเพิ่นพังปูไปมันเห็นเลขเจ็ดหนึ่งสี่
บ่ปู่อันอันงวดที่ผ่านมานี่เป็นเลขฝันแม่นบ่ครับปู่
ว่าคิดถึงอะไรอันนั้นโลดอันนั้นโลกเอาเลขของเลขเน้นฝันเพิ่นที่ถืออะไรเกี่ยวกัน
ครับ
เน้นเน้นเน้นมาหักน้ำถือว่าตัวเล่นหน่อยหัวจีกาดมามันคิวแท้
อืม
อ๋อ เณรฝัน
ส่วนมากของปู่เป็นเลขนิมิตเลขฝันบ่ค่ะ
ที่จริงได้เลขปูตั้งแต่เมื่อสองอาทิตย์ที่ที่ที่ยังสี่จะจองสิมันสี่เพชรจิตมันสี่หัวจักเราก็เขียนแล้วก็เลื่อนมาหาลูกชายตัวไล่ไล่ไปทุกวันเอากันมาหาก็ยังค่าอยู่บัญชีลูกชายมาสิ
จังว่าสิได้ยินเสียงบ่คือปู่เว้าค่อยๆพูด
ปู่ ดังๆเนี่ยค่ะ
ครับ โอ้ส่วนมากเป็นเลขนิมิตไอ้เลขฝันเนาะปู่เนาะครับบาดนี้งวดว่างหันก็หนึ่งสี่เต็มๆเลยติปู่โอ้บาดนี้งวดนี้ปู่มีมีฝันมีนิมิตไปครับ
บัดนี้เฮาคำนวณเป็นที่น้อยคือตะกี้มันบ่ล่ะเฮาซื้อหนึ่งศูนย์สี่
ครับ
บ่เพิ่นเมียเพิ่นอายุสี่สิบมันบ่
ค่ะ
มันบ่แม่นเพิ่นเป็นสี่สิบเอ็ดเฮาเลยเก่งเลยไปถือเอาตัวใหม่ขึ้นบัดนี้มันกับผัวเพิ่นเจ็ดสิบเมียเพิ่นเจ็ดสิบที่สี่สิบเอ็ดเฮาซื้อเจ็ดหนึ่งสี่เลยเจ็ดสี่หนึ่งออก
ในงวดที่แล้วแม่นบ่ครับปู่
เออ
งวดที่แล้วเนาะที่ฝันเกี่ยวเพิ่นนั่นเนาะปู่เนาะ
เออ
ครับ
ฮอดไม้แล้วปู่บัด
แต่ว่าเลขช่วงนี้นี่มันต้องนาเด่นสามตัวนี้
นั่นแต่นั่นเป็นเลขเลขฝันปู่บ่ครับนั่น
อันนี้เรื่องนี้มาจากหนองแช่
ได้มาจั่งใดค่ะหนองแคนี่
หนองแช่เป็นตะกี้เพิ่นเป็นเณรมาเรียนหนังสือเรียนปุยบัดนี้เพิ่นเป็นมหาเพิ่นเก่งเพิ่นว่าปู่ยังบ่ปู่อายุหลายแล้วห้วยกูก็อายุบอกแปดสิบแปดพุ่นแล้วว่าซั่นดอก
อืม ครับ ปู่ก็อายุแปดสิบแปดแล้วเนาะเสียงก็อาจสิเบาแหน่จักหน่อยครับผมค่อยๆฟังเอาเด้อครับ เอฟ ซี ก็ได้
มาที่นี่จั่งใดค่อยค่อยได้เป็นมาจั่งซี้ เพิ่นฝันบ่เณรน้อยน่ะรึจั่งใดค่ะ
อืม ปู่ปู่เอ้ยมันสิออกจังซี่ปู่ว่าซั่นเราก็แล่นหนีริบ
อื
แล้วมันก็ออกอีหลีนะ
ม
อืมเพิ่นว่าแต่เพิ่นมาบอกออกโลด
อืม
สำหรับอันเณรน้อยหนองแคนี่
เออนั่นน่ะไม่ใช่
โอ้บ้าเณรน้อยเนี่ยก็คือปากเคล็ดดีแท้ล่ะว่าแต่บอกถูกโลดว่านี่
แต่ว่า เลข เลขเลขอยู่นำมันสารเรื่องนี้มันมีเลขตัวหนึ่งดิเลขตัวเลขตัวนี้มันสำคัญเลขตัวนี้เลขตัวนี้เลข
ปู่คะ
ครับ
ตัวนี้มันหนาหนาหนาเพียงใช้เลขตัวนี้
ค่ะ
วันแต่ว่าก็ไปหาปู่อยู่ นักเลงไงเจ้ามาบวชเราเป็นคนดี
<laughs>
นักเลงไงอยู่สมุบายอยู่
บ่ โอ
มาบวชเลย
้
ปู่คะงวดนี้เณรน้อยมาบอกอีกไปค่ะ
บ่ต้องถามแล้วก็ซื้อนี่แล้วบอกเขานี่แหละซื้อตัวนี่เลย
จดไว้เนี่ยไอ้มันจดไว้เนี่ย
ชื่อโต
เอามาจดอยู่จดจดแล้ว
อ่านขอมาขอมาเขียน
ชื่อตัวอะไรนะ
ใส่ดูปูขอขอเบิ่งให้เด้อ ครับเณรน้อยหนองแคนี่มาบอกหกเจ็ดแปดกับเจ็ดเก้าแปดนี่เอาจดไว้
อืม อันอันนี้
ครับอันนั้นของเก้านี่เจ็ดหนึ่งสี่นี่เป็นเลขเก้า
หกหกหนึ่ง
อืม เลขสองตัวนี่เป็นหาหนึ่งกับหนึ่งหกนี่บอกปู
อืม
ครับกะกะมาตอนนี้มันเน้นหน่อยคือกันหันบอกครับปู
น่าจะนี่
เน้นหน่อย
แต่ว่า กูมาตัวผี
เนี่ยคือปูมักเลขตัวเก้าบอก
เอ้า ตะกี้มันเป็นสี่ศูนย์บัดนี้ผัวมันเจ็ดสิบแม่นบ่ล่ะ
ครับ
บัดเมียดันมาสี่สิบเอ็ดเขาเลยบ่ถือว่ามันก็รวยตัวว่างั้นเลยตัวนี้ มันก็สิออกตัวนี้เลยเจ็ดหนึ่งสี่
อ๋อปูย่านเลขมันออกตัวเก่าตีเจ็ดหนึ่งสี่หันบอกครับปู
อืมอืม
เขียนมาน้ำเนี่ย เด็กแค่นิ่ง เจ็ดหนึ่งสี่ บางหันมันออกล่างเนาะปูเนาะมันสีแลนขึ้นมาบน ได้คือกัน
ข้างล่างมันตัวนั้น
ข้างล่างนี่เป็นหาหนึ่งบ่ปู
หาหนึ่งหนึ่งหก
ข้างล่างเน้น
หนึ่งห้า
ตัวอันปูวงนี่คือเน้นบ่ครับ
มันมันมีส่วนมันมีส่วนที่มาได้ เพราะนี่แหละเลย
อืม ครับสามตัวปูวงเจ็ดหนึ่งสี่ผุนดิ
นี่ เลขชุดนี้ เลขชุดนี้ว่ามันว่ามันหลายดิ ระดับ
มันงามอยู่ที่ปูเลขเลี่ยงตัวนั้นหกเจ็ดแปดนั่น
ระดับ เรื่อง มหาเมืองพ้น
ครับ
โอ้โห เลขทำไมออกวันนี้เชื่อผมนะ
ครับ
ถ้าจะไปเลย เขาเป็นมหาอยู่เมืองพ้น
ครับ
มันก็เจอวัดนี่แหละว่าว่าเจออะไรเมืองพ้นแล้วก็เลย
ครับ
ผมไม่ค่อยเชื่อผมแล้วผมเชื่อตัวเองคนว่า ออกของเขาที่เออ
<laughs> เพิ่นว่าปูบ่ เพิ่นเคยมาบวชอยู่น้ำปูตอนน้อยๆเหมือนดิเดี๋ยวนี้จนเป็นมหาเนาะ
เออ โอ้เป็นมหาแล้ว ผู้หนึ่งมหาบักดำใหญ่อยู่ทั้งผู้กระแต
ฮะ
อยู่ทั้งผู้กระแตมัน
มหามหาบักดำใหญ่จังไหนปู
มันโตใหญ่ดำคือหรือทั้งหลายผู้
โอ้ย
มาวัดมาขอเรื่องมาขอไปทำอยู่ทั้งท่านมหาเลย
โอ้ยเนาะอันนี้อันนี้เอิ้นผ้าบ่นี่มหาบักดำใหญ่
โตบักใหญ่ดำคือหรือ
เพิ่นเพิ่นตัว บ่
ไปดูให้ลักเกียรติเขาให้รถคันหนึ่งมา
ครับ
พอบอกได้รถบ่ถือ
เอาบาทนี้กะ สิ ฮะแม่นแม่นเดี๋ยวเฮาเฮาทายแปะเอา ทายแปะ
ว่าลูกหลานเรื่อยๆก็อยู่เลย
คร
สั
บโอ
ครับ
าธ
้สาธุปู่เอ้
ุ
เรื่อยๆเงินเลี้ยงลูก
ย
ส
เลี้ยงเต้า
ครับ
าธุ
เงินมันหายากคน
เอาขอขออนุญาตสรุปจักหน่อยเนาะบัดนี้เนาะปูปูเท่าครับผม เลขแนวทางของเลขปูเฒ่าครับผมอ่าเพิ่นก็อยู่ใกล้ๆกับปูวัดป่าอุดรนี่แหละครับมื้อนี้มา พบพ่อปูเฒ่าโดยบังเอิญครับปูอุดรเพิ่นก็บอกว่าบูแนวทางตัวเลขของปูเฒ่าเนี่ยเขาดีแท้ๆว่าซั่นว่าแต่เพิ่นมาบอกว่าแต่เพิ่นบอกมา ถูกรวดว่าซั่นก็เลยอดบ่ได้ครับเอามานำเสนอครับผม เลขปูเฒ่านั้นให้มาเลขสามตัวมีอยู่สามหางครับผม มีเจ็ดหนึ่งสี่ หกเจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเก้าแปดครับผมนี่ในส่วนเลขสามตัวครับ
เบิ่งเบิ่งปู
แต่ว่าในส่วนของเลขสองตัวก็สิมีอยู่สองคู่ครับผม
เดี๋ยว เขาฝากเขาฝากมาให้ปู่
มีหาหนึ่งกับหนึ่งหกครับผม
เขาฝากมา หมื่นหก
ครับปูเพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทางครับผมสิออกหรือบ่ออกอันนี้ก็เฮากับบ่ฮู้คือกันเนาะผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่อุดรครับผมให้ใส่สติดีนะครับก่อนการลงทุนครับผมเอา
ซื้อลอตเตอรี่
อะไรก็ครับปู
ซื้อลอตเตอรี่
โอ้ให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้อ้าวปูบอกว่าให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อว่าซั่นครับผม
โอ้
นี่
เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้เพิ่นสิเอามาให้เบิ่ง
โอ้ โอ้ยผมกำลังดีใจนึกว่าปูสิให้ของดีมีบ่มีบ่ปูของดีมีบ่
นี่ครับเลขปูเฒ่าครับ
หลายโพด
หลายโพด
โอ้ อยากได้เด้ปูบัด
นะ คันว่ายังคักๆ
ครับครับ
โอ้โหมีหลาย
เอา
ฮะ
มีหลายปู
โอ้
มันมีของดี
ตั้งแต่สมัยตะกี้มันบ่ปู
เดี๋ยวนี้มีชีวิตอยู่ดิ
อืมครับ
ไอ้ ในบักขามก็อยู่กรุงเทพ
ครับ
ครับผมถ่ายคลิปนี้เนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี
หัวอยู่ตากล้อง
สวัสดีครับถ่ายคลิปนี้เนาะแอดก็เสียไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อลุงป้าน้าอาทางไกลทางไกลเด้อพี่น้องเด้อ อ่าชอบก็จัดเด้อน้ำปูคนเด้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะ ทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทาง มากเก่าพี่น้องบ่มากก็บ่เอาเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบ่มากก็ผ่านครับ ธรรมดาครับเลขก็ไม่เขาไม่หลุดเนาะทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ